ครับสวัสดีครับผม พบกระจอกแมงแปะRiders เลยครับผม วันนี้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปดเดือนสามเดือนมีนาคมปีหกแปดเนาะ ก็สักประมาณเวลา บ่ายโมงบ่ายสิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาทีเนาะ เกิดเหตุแผ่นดินไหวในกทมรู้สึกได้ซึ่งแรงมากซึ่ง ถือว่าเป็นการรู้สึกได้ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะ ผมทำงานอยู่ในห้างนะ ที่เดอะมอลล์บางกะปิเนาะ ก็อาการของมันก็คือเหมือนคนเราจะวูบเป็นลมอะครับทุกคนเนาะ ถามถามทุกคนก็อาการคล้ายๆหมดคืออาการมันคืออยู่ๆเหมือนเราจะวูบแล้วเป็นลมไปเลย ตอนแรกยังไม่รู้นะว่ามันเกิด แผ่นดินไหวไม่รู้ แต่มารู้อีกทีก็เห็น พวกป้ายพวก พวกไฟโคมไฟมัน มันมัน มันสั่นอ่ะเนาะ แต่ทีนี้ก็อาการเวียนหัวก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง เรื่อยๆทีนี้ลูกค้าก็กรูกันออกมาเลย ซึ่งแต่ทางผมเองก็ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจแต่ว่า ก็ไม่ได้กรูตกใจวิ่งไปกับพวกเขาเนาะก็ พยายามยืนบริการลูกค้าอยู่ <coughs> แล้วก็ยังไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรที่จะวิ่งไปกับเขา สุดท้ายแล้วก็วิ่งออกมาจากห้าง ออกจากพื้นที่น่าจะหลังๆสุดเนาะ ก็ด้วยความที่ตกใจส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรส่วนหนึ่งด้วย ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เนี่ยน่าจะเหตุการณ์ผ่านไปสักตอนนี้สี่โมงแล้ว เหตุการณ์ผ่านไปสามชั่วโมงแล้ว ตอนแรกก็ถามว่าในห้างรู้สึกโกลาหลไหมก็โกลาหลนะ โกลาหลแต่ผมไม่ได้ถ่ายบรรยากาศอะไรเก็บไว้หรอกแต่ตอนนี้ทางแผนกหรือทางห้างประกาศให้พนักงานกลับบ้านได้เนาะ ตอนนี้ตรงกับเวลาสี่โมงกว่าสี่โมงสิบห้า ก็ทางแผนกให้กลับบ้านได้ก่อน ก็กลับบ้านกันตั้งนี้ ก็เลยให้ดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ เนาะทุกคนน่าจะกลับบ้านกันแล้วทยอยกลับบ้านกัน ไปครับ ไปครับ ไปครับแล้วเหรอ ก็เนี่ยบรรยากาศภายนอกก็ประมาณนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบนถนนด้วยนะว่ารถติดขนาดไหนแต่ว่าเหตุการณ์อ่ะมันผ่านไปสักสามชั่วโมงแล้วล่ะ ผมก็จะพูดเล่าเหตุการณ์ไปเรื่อยนะทางกลับบ้าน นี่น่าจะตอนแรกอ่ะรถติดมากนะรถติดมากเหตุการณ์ผ่านไปสามชั่วโมงกว่าแล้ว <coughs> นี่ก็บรรยากาศหลังจากสามชั่วโมงไปแล้วเนาะ น่าจะเริ่มคลี่คลายกันบ้างแล้ว แต่เหตุการณ์นี้น่ากลัวจริงทุกคนน่ากลัวจริงๆ ซึ่งถามว่ามาตรการต่างๆที่เราเตรียมการไว้เลยคือแล้วที่เราเคยฝึกซ้อมไว้มันใช้ไม่ได้นะ มันมันมันรู้เลยว่าทุกอย่างที่เคยซ้อมเคยอะไรมันใช้ไม่ได้เลยณชั่วโมงหน้าทีนั้นไม่มีอะไรที่มาตรการได้ใช้ได้ทุกคนต่างก็ ต่างก็ดิ้นรนเอาตัวรอดเนาะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ต่อให้ฝึกซ้อมขนาดไหนก็พอถึงนาทีนั้นก็ ก็ไม่น่าไม่น่าตั้งสติได้เนาะ ตอนนี้บนถนนลำสาลีเนาะ
ครบรักครบมากกว่าครบบริบูรณ์พระเยซูรักพี่น้องทุกคนที่นี่นะ
อะไรของเขาเนี่ย
พระเจ้าอวยพรชีวิตของเราเป็นเหมือนกับดอกหญ้า วันหนึ่งมันก็จะหายไปแล้ว
อะไรของเขา มาหากินอะไรตอนนี้ ให้เย็ดเค ก็ทุกคนต่างก็จะกลับบ้านเนาะรถติด ก็ ทยอยใจเย็นๆนะทุกคนนะแต่ผมว่าใจเย็นๆ กลับบ้านกันต่างคนก็ต่างอยากกลับบ้าน เราก็รอจนกว่าแผนกประกาศเนาะกว่าจะได้กลับก็ไม่ได้อะไรก็ แผนกให้กลับก็กลับได้ เดี๋ยวไปรับเมียต่อต่างแผนกเมียก็บอกให้กลับเหมือนกัน แต่นี่ก็คือถ่ายให้ดูบรรยากาศนะวันนี้นะ ตอนนี้ถามว่ารถติดไหมรถก็น่าจะติด ก็ต้องใจเย็นๆร่มๆกันนะทุกคนเนาะ ใจเย็นๆร่มๆ แบ่งๆกันไป ไปไปได้ก็แบ่งๆกันไป อืม แบ่งๆกันไป เดี๋ยวจะลองแวะรับผู้โดยสารเผื่อใครจะไปไหน รถเมล์มาแล้ว ใครจะไปไหนไหมรีบกลับบ้านอะไรไหม จะได้แวะสักคนนะ มีไหม ก็ ไม่รู้จะเล่าอะไรมันก็ ประมาณในห้างเนาะก็ ก็พยายามบริการลูกค้าให้ออกไปให้หมดก่อน รถก็น่าจะไม่ติดแล้วเพราะว่ามันผ่านมาสามชั่วโมงแล้วทุกคน ก็ตามข่าวเนาะตามข่าวว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรอีกไหมหรือมี after shock อะไรอีกไหม ซึ่งตอนนี้ก็กลับบ้าน ก่อน กลับบ้านกันก่อนผมยังรู้สึกเวียนหัวนะหรือมันเป็นมโนไปจิตมโนไปเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้สึกว่ายังเวียนหัว ขับรถได้แต่ว่าเหมือน เหมือนเวียนหัวไม่รู้ว่ามันเวียนหัว นี่บรรยากาศบนท้องถนนนะ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนศรีนครินทร์นะ หืม เป็นถนนศรีนครินทร์นะ บี ที เอส ปิด รถไฟฟ้าปิด สงสารคนที่ทำงานบนตึกที่ถล่มนั่นจังเลย เพราะว่า มันน่ากลัวมากตึกนั้นถล่มโห ตึกมูลค่า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้าน หายไปในพริบตาเลยนะทุกคนนะ อืมรถติด ก็แน่นอนนะเนาะไม่ได้ว่าอะไรกันต้องใจเย็นๆแบ่งๆกันไป แบ่งๆกันไป อยู่บนถนนแล้วน่าจะไม่เป็นไรแล้วทุกคน อยู่ที่ว่ามันจะมี after shock แรงอะไรขนาดไหนอีกไหม รถติดรถติดเป็นธรรมดาของเหตุการณ์พวกนี้ โอเค ไปเรื่อยๆใจเย็นๆไปเรื่อยๆ โอเค ขาเข้าเขาจะติดหน่อยทุกคน นี่ตึกนี้ยังประกาศจะให้เข้าห้างอีกเหรอ กลับบ้านปะ อ้าวกูเริ่มเติมน้ำมันแล้ววันนี้ ถ่ายให้ดูเต็มๆเนาะ <coughs> ใจคิดชีวิตจะเป็นอย่างไร ตอนนี้อ่อนนุชก็ไม่ติดมากนะเคลื่อนตัวได้นะทุกคนนะ ศรีนครินทร์ซีคอน เวลาผ่านมาก็จะ สามชั่วโมงแล้วทุกคน ตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหว ก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อเนาะถ้าไม่เกิดเหตุอะไรต่อร่างกายก็ดำเนินต่อไป ก็ต้องรอ ทางที่ทำงาน ว่าให้เข้าไปทำงานได้ไหมพรุ่งนี้เนาะ สงสารแต่ตึกนั้นแหละนักคู่ไปกันยาวเลย อืม ซีคอนน่าจะปิดทำการ น่าจะปิดทำการกันทุกที่ รถก็ไม่ถึงกับหายนะรถติดอะไรนะแต่ว่าน่าจะเป็นเมื่อ ตอนสักก่อนเกิดเหตุหรือตอนเกิดเหตุ ผมว่าน่าจะติดเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยมันผ่านมาแล้วสามชั่วโมงกว่า บนถนนก็น่าจะ คล่องตัวถนนไม่ได้ติดกับหายนะอะไรมากมาย แต่อาจจะเป็นเพราะเราอยู่นอกเมืองด้วยแหละเราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองสักเท่าไหร่ เราอยู่นอกเมืองด้วย โอ้ พี่ก็เสียบมาขนาดนั้นเลยเนาะไม่ไหลไปเรื่อยๆก่อน รถก็ไหลเรื่อยๆทุกคนรถไหลเรื่อยๆรถไม่ถึงกับติดมาก ไม่ติดกับติดเป็นหายนะอะไร รถพอที่จะไหลได้ ห้างแต่เป็นค้าน่าจะปิดตัวทุกห้างนะผมว่า น่าจะไม่ได้ให้ลูกค้าหรือว่าประชาชนเข้าไปเดินนะในอาคาร เป็นภัยพิบัตินะ ท่านผู้ว่าชัชชาติประกาศกรุงเทพเป็น เมืองภัยพิบัติไปแล้วนะทุกคนนะ อืม อ่าโหในอุโมงค์ติดไหมนะ โอ้นี่ไงบางนาตราด รถมาติดอยู่บางนาตราดนี่แหละท่าทาง น้ำมันจะพอให้เติมไหมเนี่ย นี่ผมกำลังบันทึก วันประวัติศาสตร์นะวันแผ่นดินไหว ปีหกแปดเนาะ ก็ <coughs> บันทึกเก็บไว้เป็นความทรงจำตัวเองด้วยแล้วก็อาจจะเผยแพร่ในโซเชียลด้วย ตอนนี้คือบรรยากาศหลังจากเกิดเหตุมาแล้วสามชั่วโมงนะ หลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวมาแล้วสามชั่วโมงกว่าๆรถติดก็ไม่ถึงกับเป็นหายนะอะไรนักมายนะทุกคนนะ ทุกคนต่อต่างกันไว้กลับบ้านกันนะ บ้านคือ สถานที่ที่เรากลับไปแล้วสบายใจที่สุดเนาะ ทุกที่ที่ทำงานบนอาคารผมว่าก็น่าจะให้พนักงานกลับแหละผมว่านะ ถึงไม่ให้กลับก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในอาคารหรอกณชั่วโมงนี้ ตอนนี้ตามคลิปกล้องวงจรปิดตามคลิปบนรถขนาดบนรถยังสั่นนะทุกคนคิดดูแล้วกันผมเห็นในคลิปนะ โอ้โหแล้วก็ถนนเตี้ยมาพาดตอนนี้ก็ถนนภูมิพล สะพานภูมิพลสลิงขาดก็บอกแล้วก็สะพานพระรามสามก็คือสะพานพระรามสามเส้นภูมิพลนั่นแหละเส้นสะพานภูมิพลก็บอกสลิงขาด ก็คือสาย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 โยงอ่ะสายโยงขาด ก็น่าจะปิดถนนแล้วก็พระรามสองถนนยุบ ถนนมันยุบลงไปเลยเนาะ ก็ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นไปภัยพิบัติแห่งชาติได้จริงๆนะถ้าจริงๆเอออันนี้เราไม่ ไม่เถียงเลยเพราะประสบกับตัวเอง เนาะ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นและประสบไปด้วยตัวเองเนาะ ไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ผมยังต้องไปรับเมียที่ ทำงาน เดี๋ยวโทรหาเมียก่อนเมียตรงไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปให้ถึงปั๊มบางจากตรงศรีนครินทร์นะทุกคนนะเออตรงเส้นบางนาตราดนะ ก็เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันแล้วก็ต้องไปรับเมียละ นี่คือศรีนครินทร์เชื่อมต่อบางนาตราดเนาะ ก็ถามว่าติดไหมติดรถติดอยู่แต่ว่า ก็ไม่ได้ติดถึงกับ อะไรโอแต่ก็ติดอยู่นะติดอยู่ ก็ถือว่าติดอยู่นะ นู่นเนี่ย อืม ติดใช้ได้เลยทุกคนนั่นแหละ ปัญหาเดียวคือน้ำมันจะมีให้เติมไหมนี่ เพราะว่าน้ำมันเราจะหมดแล้ว น้ำมันจะมีให้เติมหรือเปล่าเพียงพอต่อผู้บริโภคไหมตอนนี้จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า แม่ถึงไหนแล้ว แม่ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว ยังไงเรากำลังจะแวะเติมน้ำมันแล้วเราไปรับที่ไหน ก็รับจุด คือมาทางที่เราไปรับเธอใช่ไหมมาทางเส้นนั้นใช่ไหม ก็งั้นก็เราโปรเร็วกว่าเหมือนเรา เราโปรเราไปรับไปเร็วกว่า รอโปรนะ ฮะ เออโอเครอโปรนะโอเค โอเคทุกคนเมียโทรมาแล้ว รถติดมาก สาหัส ก็เลยเดี๋ยวไปรับอมโปรแล้วกัน ก็บันทึกเก็บไว้นะทุกคนนะ อาจจะเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์หรือเก็บไว้ในวันนี้เป็นวันที่เกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทย ครั้งใหญ่ไหมผมว่าครั้งใหญ่นะครั้งใหญ่ นี่รถติดจริงๆด้วยทุกคนบางนาตราดติดมาก ติดมากจริงด้วย ปัญหาคือจะมีน้ำมันให้เติมไหมน่าจะมีแหละเพียงพอต่อการใช้งานแหละน้ำมัน โอเคก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ ถ่ายเก็บไว้ดู อย่างน้อยก็วันหนึ่งนี่นี่เขายังอยู่ไหมเขายังอยู่ใน ข้างนอกกันอยู่เลยเขายังไม่กล้าขึ้นอาคาร ก็ถูกไหมเขากลับบ้านไปเถอะ ไม่มีใครจะมีจิตกระใจขึ้นไปทำงานแล้วล่ะผมว่า ประกาศให้ลูกน้องกลับบ้านไประดับหัวหน้า เขาก็ยังมีครอบครัวที่ต้องเป็นห่วงอีก จะมีน้ำมันให้เติมไหมเนาะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บันทึกไว้เก็บดูเองเนาะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เนาะก็โอเคขอบคุณครับ